เพซแม็กซ์ ปั้น Alpinestars ทวงคืนความยิ่งใหญ่วงการสองล้อเมืองไทย บริษัทเพซแม็กมอเตอร์สปอร์ตจำกัด นำโดยคุณตนัยสิริชันวิทยารม ในฐานะผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยของ Alpinestars แถลงข่าวการนำสินค้าแบรนด์ดังสัญชาติอิตาลีเข้ามาจำหน่ายอีกครั้ง โดยมีเป้าหมายในการทวงคืนความยิ่งใหญ่ และความเป็นเจ้าตลาดของ Alpinestars เพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ดีที่สุดให้ biker ชาวไทยทุกคน พร้อมเปิดตัวและสาธิตนวัตกรรมล่าสุด Tech Air ถุงลมนิรภัยที่ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการขับขี่ในหลายรูปแบบ ซึ่งมีการพัฒนามาแล้วกว่า 20 ปี ใช้งานสะดวกด้วยการเชื่อมต่อแบบบลูทูธบน Tech Air Application ซึ่งช่วยให้สามารถอ่านค่าสถานการณ์การทำงาน แบตเตอรี่คงเหลือ ความเร็วเฉลี่ย เส้นทางการเดินทาง หรือข้อมูลที่น่าสนใจต่างๆ เกี่ยวกับการเดินทางได้
สำหรับแบรนด์ Alpinestars นะครับผมคิดว่าในเรื่องของจุดเด่นเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของแฟชั่นกับการ protection นะครับจริงๆต้องเรียนว่าแบรนด์ทุกแบรนด์ผมเชื่อว่าที่ดีไซน์ออกมาเนี่ยเราทุกแบรนด์ที่เป็นอุปกรณ์ safety เนี่ยก็คงเน้นเรื่องของการปกป้องแล้วก็ป้องกัน แต่ว่า Alpinestars เนี่ยเรื่องของป้องกันเนี่ยก็มีเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าเลเวลความปลอดภัยที่ยกระดับไปอีกขั้นนะครับจนวันนี้พัฒนาไปจนถึงขั้นมี Airbag แล้วนะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของแฟชั่นเรื่องของดีไซน์ต่างๆนะครับ Alpinestars เนี่ยก็มีการพัฒนามาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อผ้าก็ดีนะครับเรื่องของฟังก์ชันการทำงานต่างๆ ก็ดีที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานนะครับแล้วก็ผมคิดว่าสุดท้ายเนี่ยที่แฟนๆ Alpinestars ชื่นชอบนะครับนอกเหนือจากฟังก์ชันแล้วก็คงเป็นเรื่องของแฟชั่น สินค้าที่ตอบโจทย์ทุก segment แล้วก็มีความหลากหลายในเรื่องของงานดีไซน์ รวมไปถึงมีการออกแบบแล้วก็collab กับนักแข่งดังๆ แล้วก็ศิลปินดังๆ ต่างๆ มากมายและทางฝั่ง Honda ก็ไม่ว่าจะเป็นมาร์ค มาเกสก็ดีนะครับหรือว่าฟาบิโอ กาตาราโรก็ดีก็สิ่งนี้ที่เป็นเสน่ห์แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ Alpinestars นะครับสำหรับเทคโนโลยีจากสนามแข่งนะครับก็ต้องเรียนว่ามันประกอบไปด้วยหลักๆ วันนี้การแข่งขันในสนามเนี่ยเรายกระดับไปถึงการมี Airbag แล้ว ซึ่งเมืองไทยเนี่ยจริงๆต้องเรียนว่าบางครั้งเนี่ยเรื่องของ protection เนี่ยยังเป็นเรื่องที่ไกลตัว แม้แต่หมวกกันน็อกเองเราก็อาจจะยังไม่ค่อยใส่ เราก็มีเป้าหมายนะครับที่ไม่ได้เน้นเรื่องของการขายสินค้าอย่างเดียว แต่ว่าเรามีความต้องการที่จะสร้างค่านิยม ในเรื่องของการใส่อุปกรณ์ safety อุปกรณ์ขับขี่นะครับสำหรับผู้ขับขี่ทุกคน ก็คิดว่าคงใช้เวลาพอสมควรในการที่จะสร้างค่านิยมใหม่ๆ แต่เราเชื่อว่าเมื่อวันที่มันสำเร็จแล้วเนี่ยนอกเหนือจากชีวิตและก็ความปลอดภัยของทุกคนนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยผมมองว่าการเดินทางต่างๆก็ดีเนี่ยมันจะมีความสนุกแล้วก็มีความรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะครับจริงๆฝั่งรถยนต์จะมีทางวัฒนามอเตอร์สปอร์ตนะครับเป็นผู้ดูแลตลาดของผมเนี่ยจะดูเฉพาะฝั่ง2ล้อนะครับ dealer ตอนนี้เรามีอยู่ 12 ที่นะครับไม่รวมที่ flagship เราที่พระราม 9 12 ที่ตอนนี้ก็ครอบคลุมตั้งแต่ภาคเหนือนะครับภาคกลางภาคตะวันออกยันไปถึงภาคใต้ ซึ่งจากนี้ไปเนี่ยจากที่เราแถลงข่าวแล้วเนี่ยก็คิดว่าเราก็คงเดินหน้านะครับแล้วก็ขยาย network ของเราให้มีมากขึ้น แล้วก็ครอบคลุมการใช้งานทั่วประเทศมากขึ้น เพื่อส่งต่อสินค้าของ Alpinestars ไปยังแฟนๆทั่วประเทศ ไม่ต้องเดินทางมาซื้อที่พระราม 9 ที่กรุงเทพอย่างเดียวนะครับอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อที่จังหวัดของท่านได้นะครับก็คงเป็นเป้าหมายของเราอีกเป้าหมายหนึ่งนะครับ